Fashion Designer อาชีพสุดเก๋ ขั้นตอนการทำงานสุด wow กว่าจะสร้างสรรค์หนึ่งชุดสุดสวยให้สำเร็จ ต้องลับฝีมือให้เด็ดขนาดไหน
สุดท้ายแล้วเวลาคนจะเลือกซื้อเสื้อผ้า branding อ่ะเขาจะเลือกซื้อที่สไตล์ที่แบรนด์แบรนด์นี้ character ก็จะไม่เหมือนคนที่ใส่แบรนด์นี้
ติดตามได้ในฟังรู้ดู Wow
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับผมตูนวรัตน์และนี่คือรายการฟังรู้ดู Wow ทาง ETV นะครับวันนี้ครับผมจะพาไปว้าวเรื่องของอาชีพ Fashion Designer เราจะเห็นได้ว่า Fashion Designer เนี่ยมีมากมายหลายแบบนะฮะแต่วันนี้เนี่ยจะเจาะลึกเรื่องของการเรียนว่าเรียนอะไรมาถึงได้มาเป็น Fashion Designer เรื่องของการทำงานกระบวนการโดยละเอียดทุกขั้นตอนว่าถ้าสนใจอยากจะประกอบอาชีพนี้เขาต้องทำอะไรฝึกฝนตัวเองแบบไหนกันบ้างและวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะฮะมีน้องสาวคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าสนใจงานด้านแฟชั่นดีไซน์ครับอยากจะหัดออกแบบเสื้อผ้าอยากจะเรียนรู้แบบเจาะลึกในเรื่องศาสตร์ด้านนี้และวันนี้เธอมากับผมเรียบร้อยและเชิญน้องมาเรียนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตูน
มาเรียนนี่คือชื่อแต่วันนี้จะมาเรียนด้วยกัน
ใช่ค่ะ มาเรียนการเป็น Fashion Designer ค่ะ
ทำไมถึงสนใจด้านนี้
คือช่วงเนี้ยค่ะมีโอกาสได้ซื้อเสื้อผ้าต่างๆเยอะมากเลย แล้วเราสังเกตว่าเวลาเราไปซื้อเนี่ยมันมีทั้งแบบที่ถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจเราค่ะและอยากรู้ว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไง สามารถจะทำเองได้หรือเปล่า
อ๋อเผื่อจะได้ไม่ต้อง F ของแล้ว
ใช่ค่ะทำเองเลย
ตัดเองเย็บเองทำเองเลย
หรือขายเองได้เลย
มีวิสัยทัศน์นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนไปพร้อมๆกันกับผมกับมาเรียนและกับคุณผู้ชมด้วยนะครับพร้อมยังฮะ
พร้อมค่ะ
ออกเดินทางกันเลย มาเรียนเคยมีพื้นฐานอะไรมาก่อนบ้างไหมก่อนจะไปเรียนด้วยกันกับคุณผู้ชมในวันนี้
คือมีความชอบแล้วก็พอจะสเก็ตรูปได้นิดๆหน่อยๆประมาณนี้ค่ะ
พอวาดรูปได้
ได้พอวาดได้ค่ะ
ขีดเขียนเขียนได้
ใช่ได้อยู่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้คุณผู้ชมฮะใครที่จะเป็น Fashion Designer เนี่ยต้องมีพื้นฐานอะไรมาต้องศึกษาทางด้านไหนและต้องต่อยอดพัฒนาตัวเองจนกลายมาเป็นคนที่มีแบรนด์เป็นของตัวเองเหมือนแขกรับเชิญของเราได้ยังไงบ้างนะฮะ
วันนี้พี่ตูนไม่ได้มาคนเดียว รับรองได้ไปฟังรู้ดู wow กันแบบไม่เหงาแน่ๆเลยค่ะคุณผู้ชม ได้ข่าวจากพี่ตูนว่า Fashion Designer คนนี้มีดีกรีสุดปัง คือมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองตั้งแต่ยังเรียนอยู่ โอ้โห ไม่ว้าวไม่ได้แล้ว ตามพี่ตูนกับน้องมาเรียนไปกันเลย
มาแล้วมาเลยมาเรียนสวัสดีครับคุณเท่ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับส
โอ
ะ
วัสดีค้รับ
นี่คือห้องทำงาน
ใช่ครับห้องทำงานของเต้เอง
ของแฟชั่นดีไซเนอร์นะฮะจุดเริ่มต้นของงาน Fashion Designer เกิดขึ้นได้ยังไงรวมถึงการมีแบรนด์ของตัวเองด้วย
อ๋อเกิดจากความชอบเนี่ยแหละครับก็คือ ครอบครัวของเท่ก็คือทำเย็บผ้าตั้งแต่เด็กเลย
โอ้เป็นช่าง
ใช่แม่เป็นช่างเย็บผ้า
ครับ
ก็เลยอาจจะได้ซึมซับส่วนนี้มาก็เลยทำให้เราอ่ะอยากเป็นดีไซเนอร์ก็เลยเอนทรานเข้ามหาลัยคณะแฟชั่นดีไซน์เลยครับ
ของที่ไหนยังไงตอนนั้น
ของธรรมศาสตร์ครับ
อยู่ใน
อยู่ในคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาออกแบบพัตตาภรณ์ครับ
ออกแบบพัตราภรณ์ก็คือเรียนเกี่ยวกับการออกแบบเสื้อผ้า
ใช่ครับ ใช่โดยตรงเลย
นะครับแต่ทีนี้ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะจบมาแล้วได้เป็น Fashion Designer แบบเรา
อือฮึก็จริง
เราต่อยอดหรือพัฒนาตัวเองยังไงให้มัน outstanding ขึ้นมาหรือเชี่ยวชาญด้านนี้จนมีแบรนด์ขึ้นมา
หาตัวตนให้เจอ หา character ตัวเองให้เจอแล้วก็หากลุ่มลูกค้าที่ชอบสไตล์กับเราให้เจอแล้วเราก็ ขยันทำขยันทำผลงานออกมาให้เยอะ ผลงานของเราก็จะเป็นที่ประจักษ์แล้วลูกค้าของเราหรือกลุ่มลูกค้าหรือคนที่เจอผลงานเราอะก็จะยอมรับกับมันเขาก็จะตอบรับผลงานเราอะ
ก็จะเข้ามาหาเราเอง
ใช่ใช่ใช่มันจะประมาณนั้นนะครับ
แบรนด์คุณเท่ชื่อว่า
ชื่อแบรนด์เกิดแก้วครับ
เกิดแก้วเล่าที่มาให้ฟัง
มาจากนามสกุลเลยครับ คือที่มาคือตั้งแต่ปีสามเขาให้ลองเป็นวิชาแบบ branding สร้างลองสร้างแบรนด์ดูแล้วก็แบบเฮ้ยบางคนก็เอาชื่อบางคนก็พลิกคำนั้นคำนี้เราเอาง่ายๆเลยเอาตัวตนสไตล์เรามาจากนามสกุลเราสกุลนามสกุลเราก็มาจากตระกูลเราที่ทำเสื้อผ้ามาตั้งแต่เด็กที่เราเห็นมาแล้วก็เอ๊ะเราเอาเกิดแก้วนี่แหละมาเป็นแบบ character แบรนด์สไตล์เราครับ
พี่เท่บอกว่าจบสายตรงมาใช่ไหมคะทีนี้หนูมีคำถามนิดนึงถ้าเกิดเราเป็นคนที่ไม่ได้จบสายตรงแฟชั่นมาอย่างเงี้ยค่ะสามารถจะเป็น
ใช่ครับ อ่าฮะ
Fashion Designer ได้ไหมคะ
น่าสนใจว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็โหบางคนเพิ่งรู้เคยได้ยินออกแบบพัตราภรณ์ชื่อยากมากคืออะไรเรียนอย่างอื่นมาเรียนบัญชีมาเป็นได้ไหมได้ไหมฮะ
อืม อืม
ได้นะ ใจอ่ะต้องมาก่อน ใจรักต้องมาก่อนพอเรามีใจรักในสิ่งที่เราจะทำมี passion กับมันแล้วอะเราก็จะเกิดการที่เราจะขวนขวายหาความรู้พัฒนาตัวเราก็จะเกิด skill ขึ้นมาเราอาจจะไม่ได้เรียนจบมาในทางด้านนี้แต่ว่าเรามีใจที่จะขวนขวายความรู้พอเรามีความรู้แล้วเรามีพรสวรรค์มีเทคนิคหรือมีวิธีการต่างๆมันเกิดขึ้นจากการเรียนรู้ได้ทั้งนั้นนะครับ
เรียกได้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นค่ะคุณผู้ชม ทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์อยู่ที่ใจเราเท่านั้น ไหนๆน้องมาเรียนมาทั้งที วันนี้ลองให้น้องมาเรียนเป็นลูกค้าสรรหาชุดสุดสวยใส่กันดีกว่าค่ะ มาดูการทำงานของดีไซเนอร์ฝีมือดี มีผลงานปังในฟังรู้ดูว้าวกันต่อ
สมมุติวันนี้เป็นลูกค้าต้องเริ่มต้น
ครับ
study จากยังไงก่อน
สมมติมาเรียนเป็นลูกค้าเท่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราเจอกันครั้งแรกเราจะไม่รู้จักว่ามาเรียมชอบแบบไหนสไตล์ยังไงเราก็จะถามว่า คุณจะไปงานประเภทไหน
จะไปงานแต่งของเพื่อนสนิทค่ะ
โอเคงานแต่งของเพื่อนสนิทเราก็จะรู้แล้วแบบไหนใส่ได้แบบไหนใส่ไม่ได้แล้วก็เราจะดูสรีระลูกค้า สรีระลูกค้าส่วนไหนเด่นส่วนไหนด้อยแล้วก็จะช่วยในสรีระลูกค้าครับ
นิดนึงฮะลูกค้าต้องมาเจอตัวจริงเองไหมหรือว่าส่งรูปผ่านออนไลน์มาได้
ส่งรูปผ่านออนไลน์ได้แต่ว่าในครั้งแรกที่อยากให้ไปเจอตัวจริงแต่พอเราได้ทำงานกันครั้งที่สองครั้งที่สามเราจะรู้ใจกันแล้ว
เรื่องการแก้เรื่องการปรับ
ใช่ทำงานก็คือแบบไม่ต้องมาเจอกันได้ใช่เราก็จะรู้ไซส์รู้ body ส่วนจุดเด่นของมาเรียมคือมีหน้าอกมีส่วนทรงมีเอวมีสะโพกเนี่ยเป็นจุดเด่นที่แบบ ใส่ยังไงก็สวยเราก็จะ
เพราะฉะนั้นง่ายกับดีไซเนอร์ด้วย
ใช่ทำงานง่ายด้วยกว่าจะออกมา
อยากได้แบบไหนยังไงฮะบอก requirement ความต้องการไปได้เลย
อยากได้ดูแบบสง่าสง่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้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 เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราลองวัดตัวกันดีกว่า
ได้ค่ะ
พี่ตูนรอก่อนนะ งานนี้ให้น้องมาเรียนเป็นนางเอกซะหน่อย พี่เทเล่าว่าวัดตัวเป็นขั้นตอนแรกเท่านั้น หลังจากนี้ต้องสเก็ตแบบให้ลูกค้าเลือก ตัดหนึ่งชุดมีสเก็ตให้เลือกไม่ต่ำกว่า 5 แบบ สเก็ตทั้งมือและคอมพิวเตอร์ให้เป๊ะทั้งหมด ไม่มีคำว่าประมาณนั้นประมาณนี้เลยละค่ะ วัดตัวเสร็จแล้วพี่เท่มีแบบชุดที่ตัดไว้แล้วให้น้องมาเรียนได้ลองด้วยละ ไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นชุดแบบไหน
ชุดแบบไหนดี
ลองชุดนี้ดีกว่า
ได้ค่ะโอ้โอ้
โอ้จริงๆชุดนี้ความตั้งใจของคุณเท่คือเป็นชุดใส่งานแบบไหนยังไงครับเนี่ย
ใส่ออกงานกาล่าปกติได้เลยครับเป็นชุดสีดำ inspiration คือแบบตอนนั้นที่เท่ออกคอลเลกชันนี้ก็คือพูดถึงเรื่องมิติการซ้อนทับ layer เพราะว่า character ของเท่จะชอบทำเสื้อผ้าที่มี layer ครับเป็นแบบทับซ้อนซ้อนกันอย่างเงี้ย
ข้างบนอาจจะดูเรียบๆแต่ข้าง่ล่างมีลูกเล่น
ใช มีลูกเล่น detail ในข้างล่างตัดต่อใช้เทคนิคการตัดต่อผ้าดำแทรกกับผ้าลายอีกที
ขออนุญาต ผมอยากให้ดูตรงนี้ตัดต่อนี่คืออะไรอธิบายนิดหนึ่ง
ตัด ก็คือผ้าของชิ้นนี้มาต่อกับสีดำทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นใช่กว่าจะเย็บเป็นกระโปรงได้
โอ้เหรอ นี่คือไม่ใช่ผ้าชิ้นเดียวนะฮะ
นี่คือไม่ใช่ลายผ้านะครับอันนี้คือเป็นการต่อชิ้นผ้าชิ้นดำมาแทรก
ต่อแล้วเย็บไอ้ริ้วๆเนี่ยคืออีกผืนหนึ่งนะฮะ
ใช่ต่อเป็น
ตอนแรกเราเห็นเรานึกก็เป็นผ้าชิ้นเดียวกันไม่ใช่
แล้วเป็น
ไม่ใช่
นะคะ
ลาย
มาต่อเป็นลาย
ไม่ใช
โอ่
มาเป็น้ลายให้มันเป็นแทรกทางดำเนี่ยครับ
โหนี่ละเอียดมากงั้นเดี๋ยวระหว่างมาเรียนไปลองชุดผมขออนุญาตคุยถึงขั้นตอนการทำงาน
ได้ครับได้ครับ
ของคุณเท่นะฮะคุณผู้ชมไม่รู้ว่า Fashion Designer เนี่ย เริ่มต้นจากการวัดสัดส่วนของลูกค้าแล้วเอามา work ยังไงหรือร่างสเก็ตอะไรแบบไหนยังไงลองอธิบายให้เราดูนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้เลยได้เลยครับได้เลย
อ๋ออันนี้เนี่ย ก็จะมีบอกรอบอกส่วนสูงเอว
ใช
วงแข่ น รอบศอกต้นขาข้อเท้า
ใช่ต้องมีละเอียดทุกสัดส่วนเลยครับ
จนถึงรอบศีรษะเลยเหรอ
รอบศีรษะด้วยครับ
ทำไมอ่ะทำไมต้องมีรอบศีรษะ
บางทีก็จะมีหมวกหรือมี prop บางอย่างที่เราจะต้องใช้ใช่
หรือว่ารองเท้า
หรือคอเสื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราจะต้องสวมผ่านศีรษะเพราะว่าศีรษะแต่ละคนมีลักษณะไม่เหมือนกัน
จริงบางคนแบบหัวโตเดี๋ยวใส่ไม่ได้อย่างเงี้ยนะ
ใช่บางคนมีหน้าช่วงหน้าผากกว้างอย่างเงี้ยเวลาเราทำแบบ head accessory อย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าแบบศีรษะเขาเป็นประมาณไหนใช่ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าต้องวัดสัดส่วนกันแบบหัวจรดเท้าเลยจริงๆค่ะ เป๊ะเวอร์ ปังไม่ไหว กว่าจะได้ออกมาเป็นชุดสุดสวยหนึ่งชุด ใช้ความประณีตทุกขั้นตอนเลย เดี๋ยวพี่เท่จะลองสเก็ตให้เราดูเป็นการสาธิตง่ายๆด้วยนะคะ ว้าวมากๆเลยค่ะ
ต้องมีความรู้เรื่อง anatomy ไหมฮะ
สำคัญครับ เรื่องสัดส่วนของผู้ใส่สำคัญเลยมันมีผลต่อการสร้างแบบชุดด้วยไม่ใช่เกี่ยวกับแค่การดีไซน์เท่านั้นพอเราดีไซน์เสร็จดีไซน์เป็นแค่เบื้องต้นแรกครับกว่าจะเราจะเป็นเสื้อผ้าหนึ่งตัวมันต้อง ดีไซน์เสร็จปุ๊บทำ pattern ของเราก็จะเป็น pattern เฉพาะ body ของคนคนนั้น
Case by case
ซึ่ง case by case ใช่เราจะเป็น custom made ซึ่งการรู้ anatomy body อ่ะมันมีผลต่อการสร้าง pattern มากใช่บางคนสัดส่วนตรงนี้ซ้ายขวาไม่เท่ากันอย่างเงี้ยก็มีครับใช่ทำชุดออกมาเราก็จะต้อง ช่วยในลูกค้าในส่วนนี้ด้วยเพื่อความมั่นใจของเขาในการออกงานแต่ละที
แปลว่านี้คือ step ที่ 1 เรื่องของการร่าง
ใช่ใช่ใช่พอรู้ body แล้วเราก็จะเอ๊ะ character เขาเป็นอย่างนี้ลูกค้าใส่แบบนี้ได้ลูกค้าใส่แบบนี้ไม่ได้
อันนี้คือจะลองร่างจากแบบเมื่อสักครู่นี้นะฮะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพว่าพอย้อนกลับไปที่ต้นทางก่อนจะกลายเป็นชุด
ใช่ครับ
1 ชุดเมื่อสักครู่นี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นนางแบบเราใส่เนี่ยเขาต้องเริ่มทำงานกันยังไงก่อนสำหรับ Fashion Designer นะครับ เท่านี้สเก็ตก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับมีการเซ็นชื่อแบรนด์ด้วย
ใช่ครับ <laughs> นิดนึงครับ
ให้รู้ว่านี่ของเกิดแก้วนะไม่ใช่งานคนอื่นนะฮะนี่คุณเขียนว่าอะไรเนี่ย
ใช่ครับ อ๋ออันนี้ pleat ครับ
อ๋อให้รู้ว่าเป็นกระโปรงพลีทผมขออนุญาต
ใช่ มีเทคนิคตัดต่อ pleat ตรงนี้
โชว์ให้คุณผู้ชมเห็นนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือสเก็ตแบบเร็วๆคร่าวๆเบื้องต้นนะฮะกับชุดนางแบบที่น้องมาเรนกำลังไปเปลี่ยนเมื่อสักครู่นี้ทีนี้เมื่อกี้เท่บอกว่าพอได้สเก็ตแล้วเนี่ยก็ต้องไปทำ pattern ทำ pattern คืออะไรอธิบายให้เห็นภาพนิดนึง
ลง pattern ก็คือเราจะสร้าง pleat อย่างเงี้ย ความยาวองศาหรือแบบไงเราต้องมีการสร้างออกมาบนกระดาษก่อน
เหมือนคล้ายๆสถาปัตย์ต้องออกแบบเป็นโมเดลตัดเป็นโมเดลอย่างนั้นไหม
ใช่ครับคล้ายๆโมเดลแต่ของเราก็คือใส่ body คนจริงเลย
ใส่กับหุ่น
ใส่กับหุ่นใช่ครับ
อ๋อ ก่อนที่จะไปสวมบนตัวคนนั้นๆ
ใช่ครับใช่ครับเราที่เราดีไซน์
pattern คือเสื้อผ้าชุดจริงเลยไหมฮะ
รูปแบบที่มันสร้างโครงสร้างบนกระดาษนะครับใช่สร้างโครงสร้างชุดนั้นบนกระดาษก่อนที่จะเอากระดาษนั้น ก๊อปปี้ลงบนผ้าอีกที
อ๋อ โอเค
แล้วก่อนที่จะเอาผ้านั้นมาตัดแล้วก็เย็บเป็นชุดอีกทีมันจะต้องสร้างเกิดจากการสร้างบนกระดาษก่อนครับ
แปลว่าคำว่า pattern เนี่ยคืองานโครงสร้างเบื้องต้น
ใช่
แล้วเมื่อได้ pattern ที่ต้องการแล้วคอแขนขาชุดแบบนี้จึงไปเอาผ้ามาประกอบร่าง
ใช่ตาม
บน pattern นั้นๆนะอันนี้อธิบายแบบเพื่อให้คุณผู้ชมทั่วไปเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับสมมุติเราได้ pattern มาแล้วเราเอาผ้ามาตัดเย็บจริงเย็บจักรหรือออกแบบตัด
ถูกต้อง
ส่วนต่างๆมาเย็บเข้าติดกัน
ครับ
ก็คือตาม pattern ที่ลงตัวเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ขอดูงานจริงเลยได้ไหมเห็นฝั่งนี้มีวางตั้งโชว์อยู่
ได้เลยครับ
นี่อันนี้คือชุดที่เสร็จสมบูรณ์แล้วแน่นอนสวยงามมากเป็นชุดอะไรแบบไหนครับ
ใช่ครับ ชุดนี้คือชุดของลูกค้าครับเป็นชุด after party งานแต่งงานคือเจ้าสาวอยากได้แบบ under the sea เราก็มองว่าแบบให้มันอยู่แบบใต้ท้องทะเลแต่เราแบบ twist นิดนึงเราบอกเราดูเป็นประกายน้ำประกายคลื่นเวลาแส้งตกกระทบกับคลื่นน้ำจะมีความระยิบระยับมีความเหมือนแบบประกายเพชรแวววาวอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแบบใช้เป็นคริสตัล
โอ ระยิบระยับ
ให้มันดูเหมือนฟองอากาศฟองคลื่นทะเล
หนึ่งชุดนี่ใช้เวลาทั้ง process นานแค่ไหนก็จะออกมาแบบนี้ได้ฮะ
อยู่ที่ความยากง่ายของชุด
สมมุติชุดนี้
ชุดนี้อย่างต่ำ3 เดือนครับ
อย่างต่ำนะฮะ
อย่างต่ำ
ฟังขั้นตอนเบื้องต้นมาก็ว่าละเอียดแล้ว พอลงมือทำจริงยิ่งละเอียดกว่าเดิมอีกค่ะ พี่เทบอกว่าในเดือนแรกจะเป็นขั้นตอนการศึกษาแบบชุด ช่วงต่อมาทำชุดต้นแบบโดยใช้ผ้าดิบ เพื่อปรับให้เข้ากับรูปร่างของลูกค้า ถ้าใช้ผ้าจริงจะช้ำเร็ว และเมื่อลงมือทำกับผ้าจริง บางชุดต้องทำด้วยมือทั้งหมดทำไปทีละชิ้นกันเลยทีเดียว
อันนี้เป็น thesis งานจบ
โอ้นี่คืองานจบ่
ใช เป็น thesis งานจบ
โหงานจบนี่คุณก็คือต้องทำชุดออกมาจริงๆเลย
ทำชุดออกมาจริงๆเลยครับ
คอนเซปต์มันคืออะไรฮะชุดนี้คุณเทพ
คอนเซปต์ชุดนี้ของเท่ได้ inspiration มาจาก ป่าของญี่ปุ่นเป็นป่าที่แบบ คนญี่ปุ่นอ่ะชอบไปฆ่าตัวตายป่านั้นใช่เราก็เลยเกิดความคิดว่าเอ๊ะทำไมคนป่ามีตั้งเยอะตั้งแยะแต่ทำไมต้องเลือกไปที่ป่านั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบตีความ
ฆ่าตัวตาย
step ต่อไปว่ามันอาจจะเกิดจากมิติทับซ้อนอีกมิติหนึ่งในป่านั้นเราก็เลยแบบ ตีความเรื่องของมิติการซ้อนทับ layer เป็น layer ของผ้า อันนี้ที่ใช้ผ้าไหมไทย
โอ้เหรอ
ทั้งหมดเลยใช่ครับทำเป็นซ้อนเป็น layer ของกระโปรง แล้วก็ดึง character ของเชือกที่ผูกคอตายในป่านั้นมาถักลงบนชุดเป็นเทคนิค
โหคุณเอาความ รุนแรงมาทำเป็นความสวยงามในเชิงศิลปะได้
อ่ะ
ตอนเดินเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าเออว่ะเราก็นึกถึงเชือก แต่สงสัยเหมือนกันในที่มานี่
ว่าที่มาของเชือกใช่ไหมครับทำไมมีเชือกผสมกับอะไรที่มันเป็น
พอเล่าแล้วเก็ตเลย
layer layer แบบนี้ใช่
เพราะฉะนั้นนี่ก็คืองานที่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วกัน
ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นที่จะได้เริ่มงานทางด้านนี้อย่างจริงจังนะฮะชุดด้านนี้บ้าง
ใช่ครับใช่ครับ ชุดด้านนี้ก็เป็นชุดตอนที่ study สมัยเรียน
โอ้นี่ก็สมัยเรียนเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับสมัยเรียนเหมือนกันครับเป็น study ตอนการหา character ตัวตนของ branding เราว่าเราจะทำแบรนด์สไตล์ไหน
พูดถึงชุดนี้ละกัน ชุดนี้ดูโดดเด่นที่สุดใน3ชุดขนนก
เป็นวิชาที่แบบเกี่ยวกับการสร้าง branding อะครับก็เลยมีการ study ว่าสไตล์แบรนด์เราจะไปทางไหนเท่ก็เลย ยังดึงตัวตนของตัวเองคือการสร้าง layer ชุดเท่จะมี layer เกือบทุกชุด นี่ครับเป็นการตัดต่อผ้าสร้าง layer การ patch ขนนกลงไปลงบนชุดเพื่อให้เกิด texture อีก texture หนึ่งลงบนชุดคือชุดชุดหนึ่งอ่ะมีทั้ง layer ช่วงล่างเป็นการตัดต่อของผ้าทึบกับผ้าโปร่ง
คล้ายๆชุดที่น้องเอาไปเปลี่ยนเมื่อกี้
ใช่ครับเป็นการ patch ผ้า ทึบกับผ้าโปร่งพอเวลาเราเดินหรือ move จะเกิดมิติ layer ของชุดแล้วก็การ patch ขนนกลงไปเพื่อให้เกิด texture ที่ pop up ออกมาจากตัวชุดอีกทีหนึ่ง
ชุดต่างๆเหล่านี้เคยมีนางแบบใส่จริงไหมฮะ
อ้าวมีครับเคยมีแบบใส่จริง
เป็นใครใส่ยังไงฮะเล่าให้ฟังได้นะฮะ
ก็มีทั้ง press มีทั้ง celebrity เอาไปใช้ออกงาน
ตั้งแต่เห็นชุดแรกก็ร้องว้าวไม่หยุดเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ละชุดมีคอนเซปต์มี detail ที่น่าทึ่งมากๆ ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะคะ นอกจากสร้างสรรค์ชุดให้เข้ากับความต้องการของลูกค้า ยังต้องมีความคิดสร้างสรรค์ที่แสนบรรเจิดด้วยค่ะ และตอนนี้น้องมาเรียนก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว จะปังขนาดไหนต้องไปดูว้าวพร้อมกันแล้ว
เปลี่ยนชุดเสร็จพอดีมาเลยฮะน้องมาเรียนฮะ
มาเลยครับ
โหนี่ใส่ได้พอดีมาก
โอเคสวยมาก
ใช่ค่ะ
จริงๆตอนแรกหนูอยากได้ชุดแต่งงานเพราะนั้นสีดำอาจจะไม่เหมาะนะฮะอันนี้เรา
แต่งงานเพื่อนสนิทใช่ค่ะ
จะไปชุดอ๋อใช่ตอนแรกมาเรียนบอกพี่ว่าจะไปชุดงานแต่งงาน
สามารถ ครับ
ใช่
เพื่อนอ๋อแต่ทีนี้ชุดที่พี่มีอยู่แล้วเป็นสีดำอย่างนี้ก็อาจจะ develop ต่อ อาจจะใช้สีที่แบบธีมงานกำหนดให้แบบเพื่อนเจ้าสาวแต่งเป็นอย่างนี้
ฟ้าชมพูก็ว่าไป
ใช่ครับเปลี่ยนเป็นตรงนี้เป็นสมมติธีมงานสีฟ้า turquoise ก็ใช้ตรงนี้เป็นสีฟ้าแล้วก็สลับฟ้ากับสี ขาว หรือแบบฟ้าคนละเฉดเพื่อสร้างมิติในชุดอย่างเงี้ยเหมือนชุดนี้ก็จะเกิดความโดดเด่นในชุด
แค่เปลี่ยนสี
ใช่
ยังยึดโครงนี้อยู่
ชุดสีผ้าแต่ว่า pattern ก็จะเป็นแบบ
แล้วทรงนี้มาเรียนชอบไหมครับใส่แล้วเป็นไง
ชอบค่ะใส่แล้วรู้สึกว่าตรงเมื่อกี้ที่บอกว่าแบบอยากได้สง่าสง่านิดนึง
อือครับ
รู้สึกว่าตรงใส่แล้วมั่นใจ
ดูท่าน้องมาเรียนจะชอบใจมากเลย ก็แหมใส่แล้วสวยจริงๆนี่นา สวยสง่าไม่เอา เจ๋งมาก ว่าแต่กว่าจะเป็นดีไซเนอร์เบอร์ปังแบบนี้ต้องศึกษาหาความรู้เรื่องอะไรมาบ้างล่ะคะเนี่ย
อยากถามพี่เท่นิดนึงอะค่ะเคยได้ยินมาว่าถ้าจะเป็น
ครับ
Fashion Designer นี่ต้องเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ศิลปะเรื่องชุดเครื่องแต่งกายอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อ fashion history ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
จำเป็นไหมฮะ
อ่าก็ถามว่าจำเป็นไหม รู้ดีกว่าไม่รู้อย่างนี้ดีกว่า
รู้ก็ดี
รู้ก็ดีเพราะว่ามันเป็น base เป็นพื้นฐานว่า ประวัติศาสตร์แฟชั่นอะกว่าที่จะมาเป็นเสื้อผ้าถึงปัจจุบันเนี่ยเขานุ่งห่มกันยังไงแต่ละยุคแต่ละสมัยเขา มีอิทธิพลอะไรถึงยุคนี้ถึงแต่งกันแบบนี้ยุคนี้ถึงแต่งกันแบบเนี้ย
เป็นรากเหง้าของ pop culture ในแต่ละยุคสมัย
เป็นราก เหง้า ใช่ครับ มันก็เป็น base ฐานข้อมูลที่จะทำให้เราได้พัฒนาความคิดหรือดีไซน์เวลาเราออกแบบได้เหมือนกัน
คุณเทมีแบบหนังสืออ้างอิงที่ต้องใช้ไหม
มีครับมีครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมฮะหนังสือที่ใช้อันนี้คือตั้งแต่เรียนหรือตอนทำงาน
อ๋อตอนทำงานแล้วครับโหตอนเรียนหนังสือก็ซื้อได้ประมาณหนึ่งแต่ทีนี้พอทำงานแล้วเราก็ยังไม่ได้หยุดที่จะเรียนรู้อะครับเรายังจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมไปตลอด
ไม่สิ้นสุด
ไม่สิ้นสุดใช่อันนี้คือหนังสือ Pattern Fashion 1ครับเป็นหนังสือแบบในยุค 1660ถึง 1860ใช่บ่งบอกถึงแฟชั่นสมัยนู้นว่า
โอ้ย
เขามีรูปแบบของการแต่งกายแบบเนี้ยชุดที่เป็นกราวเป็นทรงแบบนี้ที่ยุคสมัยก่อนเขาแต่งตัวกันยังไงอันนี้ก็จะบ่งบอกถึง pattern นะครับนี่แหละที่ pattern
อ๋อคำนี้ pattern คืออย่างนี้
ใช่ครับชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนชิ้นส่วนนี้ชิ้นส่วนนี้เราต้องสร้างยังไงถึง
pattern แขนไหล่คอขา
ถูกต้องครับ
นะฮะ
แล้วเล่มนี้คืออะไรเอ่ยคะสีชมพูน่าสนใจ
อ๋อสีชมพูน่าสนใจเล่มนี้เป็นสวอชของผ้าครับ เป็นรูปแบบของผ้า
เอ้ยเจ๋งอะเล่มนี้เป็นผ้าจริงเลยเหรอ
เป็นผ้าจริงครับซัพพลายเออร์ผ้าเขาจะออกเทรนด์แฟชั่นเทรนด์แฟชั่นไม่ใช่มีแค่แบบเสื้อผ้านะครับเป็นเทรนด์ตั้งแต่การผลิตผ้า
ผลิตผ้า
ใช่
สวอชผ้านี่คืออะไรนะคะพี่เท
เนี่ยครับสวอชผ้าก็คือตัวอย่างของชิ้นส่วนผ้าสี่เหลี่ยมเขา จะมีสวอชเป็นสี่เหลี่ยมลักษณะเนี่ยครับแล้วเพื่อให้เราจับ texture นุ่ม หรือแบบ
สากหรือว่ามันยังไง
ซา
หรือมีความนูนความ
อ่าใช่ ใช่ครับ
ขรุขระยังไง
ใช่ครับ texture ผ้าเป็นยังไงใยเส้นใยผ้าทำจากอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้นิดหนึ่งคุณเท่ในเมื่อผ้าเนี่ยมันค่อนข้างเยอะและหลากหลายมาก มีไหมที่คุณหาแหล่งวัตถุดิบไม่ได้ในประเทศเรา
อ้าวมีครับ
ต้องไปนำเข้าอ่ะ
มีครับ แล้วก็สั่งออนโอ้ยเดี๋ยวนี้มันออนไลน์ worldwide อยู่แล้วเราก็ search แป๊บเดียวเราก็สั่งนำเข้ามาได้ชิปปิ้งมา
ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ใช่แค่จะไปเดินพาหุรัดแล้วได้หมดนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
บางทีมันต้องมีแหล่งที่มาอื่นด้วย
ใช่ครับ
โอ้
บางทีแบบดีไซน์เราอยากได้แบบเนี้ยเราอยากให้ลูกค้า character แบบเนี้ยใส่ของแบบเนี้ยชิ้นแบบเนี้ยเนื้อผ้าหรือ material ที่เอามาตกแต่งเป็นแบบนี้ของที่เราหาไม่ได้ ในประเทศไทยเราก็ต้องนำเข้ามาใช่
ต้องขวนขวาย
ใช่ครับ
อีกเล่มหนึ่งละฮะโชว์นิดนึงเล่มหนาๆ Fashion 2นะฮะ
อ๋อเล่มนี้ ก็เป็นรวบรวมเกี่ยวกับผลงานแฟชั่น
ต่างกันยังไงครับอันนี้ อ๋ออันนี้เป็นชุดที่ใส่จริงแล้ว
ใช่ครับ
ของนางแบบนายแบบ
ใช่ครับแล้วก็หา inspiration หา character คนใส่ถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแคตตาล็อกแล้วกันเนาะขออนุญาตนะฮะโอ้เล่มนี้หนักหนักหนัก
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มาก
<laughs> หนักนิดนึงครับ
นี่แคตตาล็อกก็จะมีรูปนายแบบนางแบบแต่ละคนชุดต่างๆเผื่อให้มา adapt apply
ใช่ครับ
หรือเป็น ref ได้
เป็น reference เพื่อที่จะต่อยอดพัฒนา
นี่แค่บางส่วนที่พี่เท่หยิบมาให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะ แต่ละเล่มน่าอ่านมากๆ ทำให้เห็นเลยว่าพี่เท่ได้เรียนได้ศึกษาอะไรมาบ้าง ดูท่าทางสนุกและท้าทายจริงๆ เพราะโลกของแฟชั่นนั้นหมุนไปเรื่อยๆ รักจะเป็นดีไซเนอร์ต้องหมั่นเรียนรู้และพัฒนาตามเทรนด์ให้ทันกันนะคะ
เป็นไงบ้างครับชอบไหมครับ
ชอบมากค่ะแล้วก็ได้แนวทางแล้วค่ะว่าจะต้องไปทำยังไงต่อบ้างถ้าอยากจะลองเป็นทำงานทางด้านนี้เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวจะว่า
เปลี่ยนแล้วเอามาคืนด้วยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเอามาคืนแล้วเดี๋ยวจะไปลองหา inspiration มาลองเริ่มทำบ้างค่ะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคขอบคุณมากวันนี้คร
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอับคุณนะ
ขอบคุณมากครับน้องมาเรีย
บขอบคุณครับมาเรียน
คะขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ในฐานะ Fashion Designer มืออาชีพสำหรับคนที่เป็นมือใหม่และอยากจะสร้างงานให้เป็นที่ประจักษ์เป็นที่รู้จักของลูกค้า
ครับ
มีอะไรแนะนำบ้างครับ
เราก็ยังไม่ได้เป็นดีไซเนอร์ระดับ <laughs> เชี่ยวชาญขนาดนั้นแต่ก็อยากแนะนำน้องๆว่าแบบ พยายามสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาดีอันนี้สิ่งสำคัญเลยคือสร้าง character แบรนด์ให้ชัดเจน character แบรนด์ของเราอ่ะจะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ชอบงานสไตล์แบบเราเพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาคนจะเลือกซื้อเสื้อผ้า branding อ่ะเขาจะเลือกซื้อที่ สไตล์ที่แบรนด์อย่างแบบคนใส่แบรนด์นี้ character ก็จะไม่เหมือนคนที่ใส่แบรนด์นี้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว brand style หรือ character ของแบรนด์จะบ่งบอกตั้งแต่เนื้อผ้าตะเข็บผ้าตั้งแต่รูปทรงคอกลมคอกลมของแบรนด์นี้ก็จะไม่เหมือนคอกลมของแบรนด์นี้เกาะอกของแบรนด์นี้ก็จะไม่เหมือนเกาะอกของแบรนด์เนี้ยเราต้องหา character ของแบรนด์เราให้เจอแล้วก็ชูจุดเด่นนั้นเพื่อที่จะให้คนหรือกลุ่มลูกค้ายอมรับผลงานเราแล้วก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็น loyalty ที่แบบติดแบรนด์เราใช่ไปตลอด
ภักดีกับแบรนด์เรา วันหนึ่งถ้าแบรนด์เราติดตลาดมากๆ character ชัดเจนมากๆแน่นอนว่า เมื่อเราดังย่อมมีคนลอกเลียนแบบ
อ่าครับ
อาจจะลอกเลียนแบบ pattern สไตล์ character แล้วขายในราคาถูกกว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงฮะเพราะหลายคนก็ กังวลแล้วก็เจอปัญหานี้อยู่
อันนี้ที่พูดในมุมมองของประสบการณ์เทละกันเพราะว่าเททำแบรนด์ที่ค่อนข้างจะแบบ niche หน่อยก็คือจะไม่ mass ในการ Copy อ่ะก็คือจะเกิดขึ้นยากเพราะว่าของเท่มันไม่สามารถแบบทำวันเดียวเสร็จอย่างต่ำที่เท่เคยบอกว่า3 เดือน
งานคราฟต์มาก
กว่าจะมัน craft ใส่เทคนิคใส่ detail ก็เลยสำหรับประสบการณ์ของเท่ถามว่าเคยมีนะครับ
อ๋อเหรอ
มีคนจะให้เราอะทำชุดให้แต่ทีนี้แบบ เขาไม่สู้ราคาเขาก็เลยไปให้
เจ้าอื่น
เจ้าอื่นทำในราคาที่ drop ลงมาแต่เอาเป็นแบบที่เราเคยแบบดีไซน์หรือแบบออกแบบไว้
เฮ้ยเหรอ
ใช่เราก็เห็นก็อ๋อโอเคแต่สุดท้ายแล้วทำตามแบบเราก็จริง แต่ character ของเรามันก็ไม่ได้อยู่ในชุดนั้น
คือคุณจะบอกว่าถ้าของมันเป็นของที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน
ใช่ครับ
และเราคนเดียวที่ทำได้คนอื่นจะก๊อปยังไงก็ไม่เหมือน
ใช่ครับ ไม่เหมือนครับไม่เหมือนแน่นอนใช่ ก๊อปก็คือเขาไม่เข้าใจใน
แก่นแท้เงี้ยเหรอ
ของชุดนั้นใช่ในแบบของชุดนั้นอย่างเช่น รูปแบบคอวีธรรมดาครับ
อืม
พูดได้เลยว่า คอวีให้ทำ5แบรนด์นั้นคอวีก็ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ V ของเทก็จะเป็น character หนึ่ง V ของอีกแต่ละแบรนด์ก็จะเป็นอีกแต่ละ character และทีนี้กลุ่มลูกค้าเขาก็จะกลุ่มลูกค้าที่เขาใส่เสื้อผ้า ตัดหรือเสื้อผ้าที่แบบซื้อของแบรนด์เขาก็จะดูออกเลยครับว่าแบบอุ้ยคนนี้ใส่ V แบบนี้สวยคนนี้ใส่ V แบบนี้ไม่สวยเขาก็จะเป็นเลือกได้ว่าแบบจะซื้อของแบรนด์ไหนแบรนด์ไหนครับ
ถ้าของมันดีพอลูกค้าที่เป็น target ของเราก็จะเล็งเห็นเอง
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
ทำงานมาจนถึงทุกวันนี้ ขั้นตอนหรืออะไรที่สนุกที่สุดในงานของเท่ที่อยากให้ตื่นมาทำงานทุกวันและทำต่อไปนอกจากเรื่องรายได้แล้ว
ความเป็นจริงก็คือที่อยากให้ตื่นมาทำทุกวันก็คือความรับผิดชอบ
ลูกค้าโทรตาม
ลูกค้าต้องพรุ่งนี้จะใส่แล้ว <laughs> กำหนดการจะใส่แล้วชุดเราต้องมีทำให้ลูกค้าอันนี้คือความเป็นจริงแต่ว่าถ้าเกิดอีกอย่างนึงก็คือเราอะอยากสร้างสรรค์ผลงาน ให้มีเยอะที่สุด คือถ้าเราตื่นมาทำสร้างสรรค์ผลงานที่เป็น character เราสไตล์เราใส่ลงไปให้ออกไปมากที่สุดมันก็จะทำให้เกิด เห็นภาพว่าแบบกลุ่มลูกค้าเราเยอะขึ้นงานของเราแพร่กระจายออกไปมากขึ้นมันก็จะภูมิใจแล้วก็อยากทำผลงานให้ออกมาเยอะๆแล้วก็ดีพัฒนาต่อไปเรื่อยๆอะครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะและนี่คือเรื่องราวของ
ใช่
Fashion Designer แบบเจาะลึกในวันนี้นะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นสมัยเรียนการทำงานจริงแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องราวจนมามีวันนี้นะฮะคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะก้าวเข้าสู่วงการแฟชั่นชมรายการของเราย้อนหลังได้อีกครั้งนะครับทาง www.etvthai.tv แล้ววันหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญและรักมันเหมือนอย่างผู้ชายคนนี้นะฮะวันนี้เราสองคนลาไปพร้อมกันครับขอบคุณทุกการรับชมและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับคุณเท่ครับ
ขอบคุณครับคุณตูน